สวัสดีครับผมพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับสีคิ้วรวมรถนะครับผมวันนี้ออกมานอกสถานที่เอาแบบ จัดจ้านไปเลยครับแดดนี้ครับจัดจ้านจริงครับวันนี้ เอากลางแดดเลยฆ่าเชื้อโรคนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้รถเก๋งล้วนเลยนะครับเอามารีวิวให้ลูกค้ารับชมนะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับลูกค้าใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะครับผมผ่อนถูกๆผ่อนสบายๆติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็โปรสำหรับเดือนนี้นะครับลูกค้าที่ออกรถสำหรับ ลูกค้าที่ออกรถกับเราเดือนนี้นะครับผมรับ ของแถมรางวัลอีกมากมายและลุ้นรับรางวัลใหญ่สิ้นเดือนจับแจกทองคำนะครับผมทุกคันคุณมีสิทธิ์ลุ้นทุกคันนะครับผมสำหรับสามคันนี้ก็คือออกรถฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีประกันภัยรถยนต์ทุกคันนะครับแล้วก็หกเดือนแรกนะครับทุกคันจะไม่มีดอกเบี้ยนะครับเราซับค่างวดให้ถึงหกงวดเลยเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับวันนี้ ที่เด็ดเลยจริงๆคันที่สามสำหรับ TOYOTA YARIS อีกคันหนึ่งนะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบหก ที อาร์ ดี นะครับชุดแต่ง ที อาร์ ดี แท้ทั้งคันจากศูนย์นะครับเข้าเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจากตัวโรงงานนะครับโลโก้ ที อาร์ ดี มีมาให้ครบนะครับผม มีพิเศษเข้าไปอีกนะครับคันนี้เครื่องเสียงเต็มคันเลยนะครับผมด้านหน้านี่ก็ยังมีนะครับเดี๋ยวพาชมด้านในด้านในนี่อีกกระทึกคึกโคมนะครับลูกค้าใครสนใจรอติดตามเดี๋ยวชมห้องเครื่องกันก่อน ดูห้องเครื่องกันก่อน <coughs> มาดูห้องเครื่องกันก่อนมา เลยอ่ะ นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าถึงจะเป็นรถที่ใส่เครื่องเสียงมาอะไรมาก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิมและสวยงามนะครับผมหัวน็อตต่างๆต้องบอกก่อนหัวน็อตคันนี้ฝาหัวน็อตฝากระโปรงมีขยับนะทำสีนะครับผมบอกเลยแต่คานแก้มซ้ายขวาคานหน้าไม่มีขยับใดๆแน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงยังอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ตามซอกตามอะไรเนี่ยเดิมทั้งหมดนะครับตัวหนังสือโตโยต้าก็ยังมีอยู่ตัวเครื่องก็เป็นของเดิม มีเพิ่มเข้ามาคือชุดเครื่องเสียงแบตเตอรี่ลูกใหญ่โอ้ยน่าไม่ค่อยได้เคยดึงเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับลูกค้าสองฝั่งเลยนะครับพวกนี้เราพาดูทั้งสองฝั่งเลยของเดิมทั้งนั้นนะครับเม็ดอาร์คเสาคานนะครับแล้วก็ประตูนะครับไม่มีถอดสติกเกอร์ต่างๆนะครับสังเกตดีๆนะครับมีชุดแผงเครื่องเสียงเนี่ย ทุกฝั่งเลยสำหรับประตูนะครับลูกค้า ไปก่อน นะครับรอยเม็ดอาร์คของเขานะครับลูกค้า ยังคงสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยอุบัติเหตุใดๆแน่นอนนะครับผมตัวหัวน็อตแล้วก็แผ่นเพจยังอยู่ครบหัวน็อตก็ไม่มีขยับนะครับผม นี่เลยนะครับผมจุดสังเกตนะครับผมโอเคนะครับสำหรับตัวรถภายนอกนะครับเป็นรถสีขาวก็คันนี้บอกตรงเลยว่าเก็บสีแค่กันชนหน้านะครับตัวล้อแม็กต่างๆเป็นชุดของ TRD นะครับชุดสเกิร์ตนะครับโลโก้ของเขามีทั้งสี่ด้านเลยชุดสเกิร์ตนะครับผมนี่นะครับสำหรับตัว TRD นะครับผม ตัวกระจกเขาจะปรับไฟฟ้านะครับไม่ใช่ปรับมือเหมือนพวกตัว J นะครับ TRD แท้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับเป็นจอนะครับภายในอ่าด้านหลังนะครับไม่มีที่วางของนะครับมีแต่ที่ใส่เครื่องเสียงนะครับลูกค้า ใครที่ชอบแบบนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังนะชุดเครื่องเสียงเจ้าของเก่าเขาบอกติดมา หนึ่งแสนบาทนะหัวน็อตต่างๆไม่มีขยับนะครับเหมือนเดิมนะครับให้ดูอ่ะซ้ายขวานะครับ เม็ดอาร์คนะครับผมไม่มีรอยขยับไม่มีรอยชนท้ายแน่นอนเรารับประกันให้สูงสุดอยู่ว่าอยู่แล้วว่ารถเราไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมตัดต่อสวนทะเบียนใดๆรับประกัน การโอนทุกกรณีนะครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปนะครับถ้าหากรถเราเกิดอุบัติเหตุมานะครับผม อ่าสำหรับตัวภายในของเจ้าตัว TRD นะครับผมจะเป็นระบบ ตัวไฟฟ้านะครับที่ปรับกระจกนะอยู่ด้านนี้นี่นี่ถ้าเป็น J เขาจะมีอยู่ตรงหูประตูภายในของเขาจะเป็นสี two-tone นะครับ เบาะนะครับจะเป็นส้มดำนะครับเป็นหนังนะครับแล้วก็โลโก้ TRD นะครับติดมาให้เลยนะครับแล้วก็จะมี ไล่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 เขาเรียกว่าไล่อะไรล่ะไล่ตัดสีกันเป็น Kevlar สีส้มนะครับสวยงามมากๆนะแล้วก็จะเป็นจอนะครับจอจากตัวโรงงานเลยนะครับมีมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผมระบบความปลอดภัยก็ถุงลมนิรภัยนะครับผมเบรก เอ บี เอส เดี๋ยวเปิดดูเลขไมล์จากเจ้าของเดิมเขาเลยนะครับรถป้ายแดงมือเดียวนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ระบบเครื่องเสียงก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับผม ดังอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดวิดีโอให้ดูด้วยนะครับดังเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ชมด้วยดังมากๆนะครับคันนี้เครื่องเสียงเจ้าของเก่าติดมาเป็นแสนนะตัวเบาะก็ไม่มีฉีกขาด body ต่างๆใช้งานได้หมดนะครับช่องแอร์อะไรก็ไม่มีแตกร้าวนะครับภายในนะครับตัวด้านหลังนี่แทบจะไม่มีรอยใช้งานเลยเพราะลูกค้าใช้อยู่สองคนนะครับไม่ได้บรรทุกหนักอะไรมากนะชุดเครื่องเสียงอย่างที่บอกใช้ได้หมดนะครับใครที่กำลังมองหารถเก๋งเล็กๆอยากมีเครื่องเสียงไปนั่งฟังนะครับคันนี้ได้เลยนะครับในราคาอยู่ที่ สามแสนกว่าบาทเท่านั้นแล้วก็โปรโมชั่นดีๆที่ทางร้านมีให้นะครับหนึ่งปีแรกไม่มีดอกเบี้ยก็จะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับหนึ่งล้านหนึ่งปีนะครับโอเคครับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจเจ้า TOYOTA YARIS TRD ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวรถสามารถจะได้เต็มขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับแล้วก็หนึ่งปีแรกลูกค้าจะผ่อนเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นจากงวดปกติอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กลางๆนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับใครที่ออกรถเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับให้ลูกค้าได้ลุ้นกันไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำนะครับแล้วก็บัตรน้ำมันมูลค่า สองพัน บาทแล้วก็เครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับให้ลุ้นอีกมากมายมูลค่ารวมกันถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับคลิปนี้นะครับฝากลูกค้าแฟนเพจสีคิ้วรถแล้วก็ช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมคลิปต่อไปลูกค้าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่เรามีรับเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาทำวิดีโอกันให้ดูนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม